สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักเก่านะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมภ์ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Wands Wheel of Fortune The Hermit ค่ะ สองถ้วย สองไม้ เจ็ดไม้ Eight of Cups ค่ะ 10ไม้ Nine of Pentacles และ The Empress โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ที่รอรักเก่าอยู่เนาะก็บอกเลยค่ะว่าณตอนนี้เวลานี้ตัวคุณเองยังมั่นคงกับความสัมพันธ์เนาะตัวคุณเองยังคิดถึงเขายังเฝ้ารอการกลับมาของเขาค่ะ เป็นไปได้อยากจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้ก็อยากให้เขาให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งหรือพร้อมที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะก็บอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนไม่หวานแบบไม่โรแมนติกนะแต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีประเด็นกัน ที่แยกย้ายกันไปอาจจะมีการทะเลาะกันแล้วบอกเลิกบอกแยกย้ายกันไปอะค่ะแต่ตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่ารู้สึกเหงารู้สึกคิดถึงรู้สึกว่าขาดเขาไปแล้วมันรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเนาะยังต้องการให้กลับมาเคลียร์ใจยังต้องการที่จะ เหมือนคุยกันอีกครั้งนึงว่าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้อีกไหมอะค่ะในตรงนี้บอกเลยว่ามีพลังงานของการที่จะได้กลับมาพบมาเจอกันมีพลังงานของการได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ยังไงแล้วค่ะพลังงานดีแต่เพียงแต่ว่าคุณกับเขาก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นอาจจะมีเรื่องราวที่คุณกับเขา เคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะในตรงนี้ที่ยังแบบฝังใจอยู่ที่ยังเป็นชนวนอยู่ระหว่างคุณทั้งคู่ค่ะเหมือนกับว่ายังไม่มีการเคลียร์ใจกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้นบางครั้งบางทีตัวเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายที่งอนอาจจะเป็นฝ่ายที่เงียบไปเองอะค่ะในตรงนี้เนาะแต่สำหรับตัวชาวธาตุลมอะค่ะบอกเลยว่าพร้อมมากพร้อมที่เปิดโอกาสให้กับเขาตอนนี้รักคิดถึงค่ะเป็นไปได้อยากที่จะคุยกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นก็ตามไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงคือณตอนนี้อยากเจออยากคุยอยากเคลียร์ใจกับเขาก่อนค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่ามีความหวังในตรงนี้คุณมีความหวังด้วยคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกไหมเอ่ยเขาคิดที่จะกลับมาไหมเอ่ย The Lover ค่ะ The Moon สองไม้ก็เป็นไปได้สูงค่ะ ที่จะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันค่ะ Nine of Swords เหมือนกับตอนนี้เขากับคุณอาจจะอยู่ห่างกัน อยู่ไกลกัน อยู่คนละทิศคนละทางคนละที่อะค่ะก็ทำให้คอนแทคติดต่อกันยากนิดนึง หรือในบางคนเนาะ เหมือนกับว่า ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันจริงจัง หรือยังไม่มีโอกาสได้เคลียร์ใจกันจริงจังค่ะ ในตรงนี้เขาก็ คิดถึงอยู่นะ เพราะว่า Page of Wands ขึ้นมาแล้วเนี่ย เก้าไม้ แต่ก็นึกไปถึงเรื่องปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ เหมือนเขาก็ ไม่มั่นใจว่าจะสามารถเคลียร์กันได้ไหม หรือว่าไม่มั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้จะทำให้คุณกับเขายังสามารถที่จะเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ ตัวเขาเองก็คิดถึงค่ะในตรงนี้เนาะ ก็ยังแบบ ทบทวนอยู่อะ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเนาะ ในตรงนี้คือรอเวลารอโอกาสอยู่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะกลับมาไหมเอ่ย มีเปอร์เซ็นต์การกลับมาไหมเอ่ย Page of Pentacles ค่ะ The Chariot 10 ถ้วย มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นไปได้สูงมากๆค่ะในตรงนี้เนาะ แต่เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้อาจจะติดงานงานเข้างานเยอะ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายอยู่ทางเขาอะค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะกลับมานะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าเขาอาจจะทบทวนเรื่องราวต่างๆระหว่างคุณกับเขาอยู่ แล้วมันเหมือนกับรอจังหวะรอโอกาสค่ะที่จะติดต่อคอนแทคกลับเข้ามานะค่ะ ถ้ากลับเข้ามาแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ6ดาบ 9เหรียญ The Devil ถามว่ามันราบรื่นไหมก็ไม่ได้ราบรื่นเนาะ Eight of Swords ขึ้นมาตอกย้ำค่ะ ไม่ได้ราบรื่น มันต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักพักหนึ่งนะ ก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขางานเข้างานเยอะ หรือว่าทั้งคุณและเขาอ่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ อาจจะทำให้รู้สึก ชาวธาตุลมอาจจะรู้สึกเหงาๆ โดดเดี่ยวอ้างว้าง หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อ่ะมันเหมือนต้องปรับตัว มันเหมือนต้องหาโอกาสหาเวลาที่จะเคลียร์ใจกันแบบจริงจังเนาะ ในตรงนี้เป็นเรื่องของเวลาค่ะที่คุณกับเขาจะไม่มีให้กันนะ แล้วก็ The Devil ขึ้นมายังไงแล้วมันก็ใจนึงก็ตัดไม่ได้อะ ตัดใจไม่ได้อะค่ะ Eight of Swords เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนกับมันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังอะค่ะ 5ดาบก็ยังมีปัญหามีประเด็นกันอยู่ 5เหรียญยังคงต้องปรับตัวกันอีกเยอะอะค่ะ แต่ตรงนี้บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เนอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนเดิม มันเหมือนเป็นการกลับมาปรับตัวเข้าหากัน มันเหมือนเป็นการกลับมาเพื่อดูทิศทางอะค่ะ ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปเหมือนเดิมไหม มันจะดีกว่าเดิมไหม หรือยังไปกันต่อได้ไหมค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ยังไม่ราบรื่นค่ะ ยังคงต้องปรับตัวกันอยู่ ยังคงแบบ อาจจะต้องใช้เวลาเนาะหรือไม่งั้นก็คืออาจจะเป็น เวลาค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกันแหละว่ารักกันจริงๆไหมหรือยังรักกันเหมือนเดิมไหมแล้วยังพร้อมที่จะไปต่อกันไหมนะด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะการกลับมาถามว่าเคลียร์ใจกันไหมเคลียร์ใจนะแต่สุดท้ายแล้วปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเอ่ย The Hierophant ค่ะ3ถ้วย Queen of Cup ถามว่ามีไหมมีนะคนคนนี้อาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะหรือในหมู่ เพื่อนร่วมงานด้วยกันหรือมีการประชุมติดต่อคอนแทคงานร่วมกันนะคะในตรงนี้มีโอกาสได้เจอสูงมากๆหรือเป็นรักสายบุญก็ได้นะไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาแล้วเจอกันก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความรักที่ เมื่อตัวคุณเองเจอเขาอาจจะรู้สึกผูกพันน่ะรู้สึกปิ๊งรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้แหละที่รู้สึกใช่อ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนกับ ถามว่าลืมคนเก่าได้ไหมก็ไม่ได้ลืมได้นะแต่พอเจอแล้วมันรู้สึกดีอ่ะรู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างมันมีเซนส์บางอย่างบอกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะ Page of Cups นะ King of Swords 4ถ้วยแต่ตัวคุณเองก็ยังไม่เปิดใจนะแต่ตรงนี้ถามว่าถูกใจไหมถูกใจแล้วก็รู้สึกเขาเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย ก็บอกเลยค่ะว่ายังไม่เปิดใจเพราะว่าตัวคุณเองผูกพันกับเขาเนาะ4ไม้ขึ้นมา6ไม้ขึ้นมา The Hermit ค่ะ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ไหมบอกเลยค่ะว่าชาวธาตุลมในหลายๆคนนะคะที่มันไม่สามารถไปต่อกันได้แล้วกับความสัมพันธ์เดิมๆคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่จะได้ดีลที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะแม้แต่ว่าในตอนแรกๆตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ยังรอให้โอกาสกับคนเก่าอยู่อ่ะยังไม่เปิดใจอ่ะแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนาะพอเหมือนเวลามันผ่านไปคนคนนี้ยิ่งทำให้คุณได้เห็นว่า เขา เรียกอะไรเขาเป็นเหมือนคนที่เป็นคู่คิดของคุณได้หรือว่าเป็นผู้รับฟังปัญหาของคุณได้อะค่ะคนคนนี้เนาะจะทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึกว่าเขามาเติมเต็มในความรู้สึกที่ขาดหายไปในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกน้อยอ้างว้างเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มนะ The Moon ค่ะ Nine of Swords และ 7 เหรียญอะแต่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่าชาวธาตุลมคิดไปไกลคิดกังวลใจค่ะกลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบ กลับไปผิดหวังซ้ำรอยเดิมกลับไปซ้ำแบบกลัวผิดหวังกลัวเสียใจเนาะ ก็บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วก็เหมือนคุยเหมือนดิวแต่ว่าก็กลับมาทบทวนนะว่า จะเปิดตัวไหมหรือว่าเขาเป็นคนที่ใช่ไม่ใช่ยังไงจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ดีไหม ก็เหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาที่ทบทวนความสัมพันธ์เช่นกันค่ะ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสูงมากๆค่ะโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลและกุมนะคะที่อยู่ในสถานะคนรอรักเก่านะก็บอกเลยค่ะว่ารักเก่าๆก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา return คืนดีมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันแต่มันไม่ได้ราบรื่น แนวโน้มความสัมพันธ์มันไม่ได้ราบรื่นเหมือนเดิมมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดคุณหวังเนาะยังคงพบกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะในตรงนี้มันมีบางครั้งทำให้ถอดใจเนาะทำให้ต้องกลับมายืนในจุดเดิมแล้วก็พิจารณาทบทวนความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็บอกเลยว่ามีโอกาสค่ะที่ชาวธาตุลมจะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะแล้วมาทำให้เติมเต็มในส่วนที่คุณหายไปในส่วนที่คุณรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวคนคนนี้จะมาเป็นที่ปรึกษาของคุณได้ค่ะแล้วมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสูงด้วยยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ยังเป็นคนที่ถูกใจค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขออวยพรให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวัง happy ending นะคะแล้วพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ